Toyota 4Runner Hybrid มาถึงแล้ว การผสมผสานระหว่างสมรรถนะออฟโรดในตำนาน และเทคโนโลยีไฮบริดที่ทันสมัยตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา 4Runner เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งออกแบบมาเพื่อพิชิตเส้นทางที่โหดที่สุด และพร้อมสำหรับการผจญภัย ทุกรูปแบบวันนี้ Toyota ได้ยกระดับไปอีกขั้นด้วยระบบ ขับเคลื่อนไฮบริดที่ให้แรงบิดสูงขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นและลดการปล่อย มลพิษโดยไม่ลดทอนสมรรถนะถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ทั้งทรงพลังและประหยัดพลังงานนี่คือรถที่คุณต้องรู้จัก ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัย และความสวยงามฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพิ่มทั้งความดุดันและประสิทธิภาพการขับขี่ซุ้มล้อขนาดใหญ่และตัวถังยกสูงช่วยเน้นย้ำถึงสมรรถนะออฟโรดของรถสีแดงเงางามสะท้อนแสงไฟโชว์รูมหรูหราทำให้ 4Runner Hybrid โดดเด่นทุกมุมมอง ขุมพลังใต้ฝากระโปรงคือหัวใจสำคัญของ 4Runner Hybrid โดยใช้เครื่องยนต์เบนซินประสิทธิภาพสูงทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงม้าและแรงบิดที่ยอดเยี่ยมระบบไฮบริดไม่ได้ช่วยแค่ประหยัดน้ำมันเท่านั้น แต่ยังเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำทำให้การขับขี่ออฟโรดราบรื่น และควบคุมได้ง่ายขึ้นอัตราเร่งที่ตอบสนองทันที จากมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยให้ขับผ่านทางลาดชัน หรือพื้นผิวขรุขระได้อย่างมั่นใจ และแน่นอนว่า 4Runner ยังคงเป็นรถออฟโรดตัวจริงด้วยระบบ ขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะ Multi Crawl Control ที่ช่วยให้คุณขับผ่านพื้นผิวที่แตกต่างกันเช่นทรายโคลนหรือหิมะได้อย่างง่ายได้ระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า และช่วงล่างที่พัฒนาใหม่ ช่วยเพิ่มเสถียรภาพ และการยึดเกาะถนนให้ดียิ่งขึ้น เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับความหรูหราที่ออกแบบมาเพื่อการเดินทางที่สะดวกสบายเบาะหนังคุณภาพสูงตกแต่งด้วยตะเข็บคู่เพิ่มทั้งความทนทาน และความพรีเมียมแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์หน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบนำทาง และเครื่องเสียงระดับพรีเมียมนอกจากนี้ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ยังช่วยให้ทุกที่นั่งได้รับความสะดวกสบายสูงสุดไม่ว่าคุณจะเดินทางบนเส้นทางที่ท้าทายหรือขับขี่ในเมือง ด้านความปลอดภัยโตโยต้าใส่เทคโนโลยี Toyota Safety Sense มาให้เป็นมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้คุณมองเห็นสภาพแวดล้อมรอบตัวรถได้ชัดเจนขึ้น ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับ Regenerative Braking ยังช่วยชาร์จแบตเตอรี่ขณะขับขี่ทำให้ใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ประสบการณ์ขับขี่ของ สี่ Runner Hybrid นั้นลื่นไหล และมั่นคงไม่ว่าจะบนถนนในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด ระบบกันสะเทือนช่วยลดแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยมพวงมาลัยตอบสนองแม่นยำและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งทำให้มั่นใจได้ในทุกเส้นทางนี่คืออนาคตของการผจญภัยรถที่รักษาจิตวิญญาณแห่งความแกร่งของ สี่ Runner เอาไว้ แต่ยกระดับด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า Toyota 4Runner Hybrid คือ SUV ที่รวมเอาความแรงและความประหยัดพลังงานไว้ในคันเดียว หรือไม่มันจะเป็นมาตรฐานใหม่ของรถออฟโรดไฮบริดหรือเปล่าแสดงความคิดเห็นของคุณ และติดตามเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ SUV Hybrid ที่อาจเปลี่ยนโลกของการขับขี่ไปตลอดกาล